สวัสดีครับ คิดถึงบ้านนา channel นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ แต่เจ้ากี่เข้ามาแล้วเนาะตอนนี้โยกมา หาดแสมนะครับ อือหือ บา บาต่างกันเลยนะครับ ความสวยแต่หาดนี่ผมคิดว่าน่าจะสะอาดกว่าหาดเมื่อกี้นะครับ มันมีขยะเลย ที่พักกะคนก็ไปเยอะนะครับ แต่ดูน้ำทะเลครับใสมากแต่กี้อยู่ฝั่งปูนนะครับฝั่งก็ฝั่งเขาลูกนี้นะฮะ ตอนนี้ในขับรถมาเที่ยวเป็น ท่าเรือนะครับ ท่าเรือน่าจะเป็นท่าเรือที่เขามาขึ้นกัน แต่เช่าขึ้นไปข้างบนนะครับที่เสาอากาศข้างบนนะฮะ ให้ดูบรรยากาศครับ อันนี้ส่งสาวน้อยเล่นน้ำก่อน หาดสวยมากเลย สะอาดมากเลย
เขาเขาต้องไปดูหาดตาแหวนก่อนหาดตาแหวนน่าจะ
อ่า
ดูของเขาต้องมีหาดหนึ่งที่มันมัน
อืม อ่าเดี๋ยวเราไปหาดตาแหวนกันเดี๋ยวหาดนี่หาดเสมหาดเสมไปฮะก็สมัย
ใช่ไหม
อืม <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ทะเล เอ้ามีคนหมดคนเดียวเลยนะ น้ำใส อ่า เดี๋ยวติดตามกันต่อเลยนะครับว่าจะไปตั้งไหนกัน ครับผมตอนนี้นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวทั่วเกาะนะครับเจอ โคตรวิวครับผม นี่ครับรับชมกันเลยครับลมแรงมากโคตรวิวนะครับ หาดสวยมากเลย นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ โอ้ นี่เขาเรียกว่าหาดตาแหวนนะครับ สวยงามเลยครับสวยงามเลย นี่แหละเราอยู่ในหาดนนท์แต่ว่าผมเหมือนเนี่ยดูรูดู เนี่ยมีขึ้นเลยโอ้ดูลมดูลม อืม บรรยากาศบรรยากาศครับ ขับมอไซค์ครับตอนนี้ เที่ยวริม ทะเลครับทะเลน้ำใสมาก แต่ผมว่า หาดแสมว่าสะอาดกว่าเนาะ ตรงนี้มีมีเศษขยะอยู่นะครับแต่น้ำใสใส ถนน เมื่อกี้เขาอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ลงมาข้างล่างทริปนี้ มาแบบด่วนๆนะครับ แจ่ดังนั้นเป็นเป็นเรือหลงเรือ โอ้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  โอ้นี่หาดหนึ่งนี่ หาดที่เราหลงมาเมื่อเช้าใช่ไหม หาดอะไรนี่ ขับรถไปดูบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศข้างล่างของหาดตาแหวนนะครับ นี่นะฮะ ชาวต่างชาติเยอะมาก ถือว่าเป็นการเรียบทะเล ความสวยงามครับแต่แพงมากครับแต่ช่วงนี้ อ่าผมมาเที่ยวในช่วงของเดือนตุลานะฮะ ตุลาถือว่ามรสุมก็บอ มันน่าจะเข้าแล้วนะครับ ดูดูหาดครับดูหาดดูคนเยอะมาก ครับ ตอนนี้เป็นท้าย อี พี ของของวันแล้วนะครับ วันนี้เขารถมา นานพอสมควรนะครับ รถมาไปหาดตาแหวนนะครับเนาะโอ้อันนี้อาจจะโป้นิดนึงเดี๋ยว ยูทูบผ่านนะครับ อ่าตอนนี้มานั่งหาดนวลนะฮะอาจจะสกปรกนิดหน่อยแต่ก็ถือเป็นธรรมชาติมีหมาทะเลนะฮะนี่นี่หมาทะเล อ่าตอนนี้มาอยู่ฝั่งนี้มีชาวต่างชาตินะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับเนาะเป็นฝรั่งก็ถือว่าเกรดดีกว่าฝั่งโน้นฝั่งโน้นเป็นคนจีน <laughs> ไม่ได้บุรีเขานะครับเป็นคนจีนเนาะก็คนเยอะพอสมควรก็เลยขับมอไซค์เข้ามาฝั่งนี้นะฮะ นี่ครับก็เลยสั่งกับข้าวมาทานกัน นี่ครับปลากระพงทอดน้ำปลานะฮะอ่านี่ครับ คลิปนี้นะครับตอนนี้ โอเคครับวันนี้ก็ได้พี่ขอบคุณมากครับ อ่าพอดีมี พี่เจ้าของร้านไปเอาถังขยะมาให้นะครับ อ่ามีกระพงทอดน้ำปลานะครับมี ไก่ย่างเนาะ คือผมบอกได้เลยนะครับว่า สำหรับพี่น้องคนเหนือเขานะครับถ้าอยากมาเกาะล้านนะครับ นะครับมันมันเดี๋ยวซื้อมันได้นะครับนี่ผมซื้อมาเนาะแป๊บๆเนี่ยคือจะได้เตรียม ของห้องมาอย่างเตรียม อ่าหิ้วเพราะว่าที่หนังนะครับที่หนังแบบเนี้ยนะเขาเขาเสียไปละ ที่หนังละหนึ่งร้อยบาทนะครับที่หนังละหนึ่งร้อยบาท เราสามารถหิ้วกับข้าวอย่างอย่างน้ำแข็งเนี่ยก็เสียไปละแต่ผมผมซื้อมานะ ซื้อมา ซื้อมาเนี่ยรวมทั้งไปซื้อเสื้อมาตัวแต่มีที่ปูกันเลยต้องมามาเจ้าตีเขาเอ่อเขาปูนะครับเนาะ เนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นเขา ไปเซเว่นนะครับมาเกาะล้านไปเซเว่นหรือว่าไปเนี่ยยังยังส้มตำนี่ครับส้มตำนี่ก็ซื้อมาเองนะฮะหิ้วซื้อมาเองหมดเนี่ยซื้อมาเองหมดเลย เกี๊ยวนงเกี๊ยวน้ำ จะได้ save เงินของทุกท่านนะครับเนาะนี่ครับเนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ย บ้านเฮานะครับในร้านอาหารหรูๆนะครับอย่างลีลาวดีหรือว่าร้านอาหารไหนจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะตัวประมาณสามร้อยเก้าสี่ร้อยเก้านะครับอันนี้ตั้งไว้เจ็ดร้อยเก้า อันนี้ บ้านเฮาเก้าสิบเก้าบาทนะครับในร้านอาหารนะครับบ้าน อันนี้สองร้อยห้าสิบก็ธรรมดานะครับเนาะเพราะว่าเป็นอยู่บนเกาะแต่ไม่เข้าใจว่าปลาทะเลตรงนี้ทำไมแพงจังเลยเออคิดแค่นี้ครับหน้าหาดนะ อ่าคิดเอาเองนะครับเนาะคลิปนี้ก็เอ่อจบคลิปนะครับเดี๋ยวแฮมเบิร์ตบ่ฮู้จะไปทางใดต่อหรือบ่ได้ไปนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะชาวต่างชาติเพราะว่าตอนนี้พายุมรสุมอ่าฟ้าร้องและฟังปุ้นแนวปะการังฟังปุ้นนะครับของยาสุมเนาะแนวปะการังฟังปุ้นนะครับเริ่มห้องคลึงคลึงคลึงละเฮาผมก็บ่ฮู้ว่า อ่าพายุในท้องทะเลแห่งอ่าวไทยแห่งนี้จะรุนแรงขนาดไหนอันนี้ก็คือปอแป้งนะครับพอผมอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะ คลิปนี้ครับมอนงานสารเล่านะครับเกาะล้านอาจจะมาได้ มีอย่างตื่นตาลำไปนะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้ทะเลนะครับ แต่สำหรับผมปาครอบครัวเมียเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ถือว่า เป็นทริปที่โอเคนะเนาะก็เหมือนคนคนต่างจังหวัดนะครับ ขึ้นไปเอาบ้านเฮานะไปเอาไปเอาทางเหนือนะครับ ไปเอาบ้านเฮาไปเอาทางเหนือ ไปเอาทะเลมอใกล้ถึงช่วง high season ละก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันเนาะ อืมสำหรับผมก็บัตรได้กับทะเลแล้วนะครับ <laughs> ก็มวนอยู่แต่ครอบครัวกับลูกสาว happy เนี่ยดูดูฝรั่งก็ดูฝรั่งนะเปิ้ลมีความสุขขนาดนั้นนะครับเนี่ยทะเลบ้านเฮานะน้ำใสจะว่าน้ำใสมาก นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ อู้นักไปหน่อยนะครับ อาจจะลิ้นปันกันนิดหน่อยณเวลานี้กำลังประมาณเที่ยงกว่า <laughs> ธรรมดาครับพักผ่อนนะครับอ่าเดี๋ยวติดตาม